สวัสดีค่ะท่านชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะคำพยากรณ์จะอยู่ระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ให้ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจแต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ อาจารย์มีไพ่อยู่ทั้งหมดสามกองนะคะกองที่หนึ่งนี้นะคะเป็นไพ่ยิปซีใช้สำหรับเป็นเลขนำโชคค่ะอาจารย์ขออนุญาตเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกไปก่อนนะคะ กองที่สองนี้นะคะเป็นไพ่ยิปซีใช้พยากรณ์ทั่วๆไปในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะส่วนกองที่สามนี้นะคะเป็นไพ่ออราเคิลค่ะใช้เป็นไพ่แนะนำนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะชาววันอังคารปักนี้นะคะปักหลังนี้ก่อนที่จะสิ้นปีนะคะสิ้นปีเก่าพลังงานทางด้านการงานการเงินความรักโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูการงานก่อนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะเป็น The Star พลังงานใบที่สองเป็น The Fool ค่ะ พื้นดวงทางด้านการงานนะคะของชาววันอังคารปักหลังนี้นะคะเหมือนกับว่าการงานหยุดพักนะคะอาจจะมีการไปสมัครงานใหม่แล้วก็หยุดพักนะคะจะได้ไหมงานใหม่จากพื้นดวงตรงนี้ยังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากแนะนำให้สมัครหลายๆที่ไว้ก่อนนะคะในการสมัครงานอย่าสมัครที่เดียวเพราะว่า The The Star นี้มันเป็นลักษณะของการหยุดพัก The Fool ก็เป็นการสนุกสนานร่าเริงไปเรื่อยๆไม่ผูกพันไม่ผูกมัดเพราะฉะนั้นนะคะดวงทางด้านการงานช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีค่ะ ดวงทางด้านการงานนะคะของชาววันอังคารช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่าท่านอยากเปลี่ยนแปลงเบื่องานอยากย้ายอยากทำงานใหม่นะคะอยากทำงานที่มันท้าทายกว่านี้ก็ได้มีความรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ตรงนี้ตอนนี้นะคะ มันไม่ท้าทายมันไม่สามารถทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองไปมากกว่านี้ได้ท่านก็เลยอยากจะหางานใหม่ค่ะหรือว่าเพราะอะไรอีกนะคะอาจารย์ขอดูเพิ่มนะคะ เป็นอัศวินเหรียญค่ะอัศวินเหรียญนะคะก็คือ ท่านรู้สึกว่างานมันมั่นคงก็จริงแต่มันไม่สามารถจะพัฒนาไม่สามารถที่จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองไปมากกว่านี้นะคะปัญหาที่ท่านคิดนะคะ แต่จากไพ่สองใบแรกนะคะถ้าท่านทำงานนะคะเกี่ยวกับพวกเกษตรนะคะจะดีนะคะช่วงนี้ธุรกิจเกษตรอะไรก็ได้นะคะอาจจะเป็นธุรกิจในครัวเรือนหรือว่าเป็นสิ่งที่เราทำพอได้ขายเนี่ยนะคะท่านขยายได้เลยนะคะถ้าเกี่ยวกับการเกษตรหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับนะคะเป็นขายของออนไลน์แม่ค้านะคะขายเสื้อผ้าเด็กขายของใช้เด็กนะคะขายพวกเครื่องสำอางของสวยๆงามๆนะคะชุดเสื้อผ้าสวยๆงามๆเนี่ยช่วงนี้จะเจริญรุ่งเรืองนะคะแต่ถ้าเป็นงานโรงงานงานออฟฟิศงานรับราชการช่วงนี้ท่านเบื่อท่านอยากย้ายท่านอยากเปลี่ยนนะคะรวมทั้งท่านที่ลาออกจากงานตรงนี้แล้วไปสมัครงานใหม่นะคะอย่าสมัครที่เดียวนะเพราะว่าจากหน้าไพ่โอกาสที่จะได้งานมีน้อยค่ะน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะที่เรียนหนังสืออยู่นะช่วงนี้ต้องมีความเพียรมีความขยันมากกว่าเดิมเพราะว่าดวงไม่ค่อยดีค่ะเหมือนกับว่าถ้าเรานะคะปกติเราขยันอยู่แค่นี้แหละนะคะเราอ่านหนังสือวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงเราต้องเพิ่มเป็น สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วความสำเร็จนะคะความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่เรามุ่งหวังจะได้ตามที่เรามุ่งหวังค่ะ อาจารย์ขอดูไพ่สรุปนะคะทางด้านการงานค่ะขึ้น The Hermit ค่ะ The Hermit นะคะถ้ามองทางด้านการงานก็ยังถือว่าดีนะคะเป็นไพ่ที่บอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลช่วยเหลืออุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นเหมือนแสงสว่างนะคะเนี่ยคือตะเกียงอยู่ตรงนี้ที่จะให้แนวทางกับท่านว่าท่านจะเดินไปทางไหนท่านจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะก็ถือว่ายังเป็นดวงดีอยู่ยังมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูยังมีผู้ให้แนวทางแต่ใจของท่านนะอาจารย์รู้สึกว่าท่านไม่อยากอยู่กับงานที่ทำอยู่ตอนนี้แล้วท่านอยากเดินทางต่อไปค่ะ ลองมาดูทางด้านการเงินนะคะจะเป็นอย่างไร สี่ถ้วยค่ะ High Priestess ค่ะ ราชาไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้าค่ะ ชาววันอังคารนะคะพลังงานใบแรกสี่ถ้วยค่ะการเงินนะคะรู้สึกว่าผิดหวังไม่ได้ดังใจนะคะท่านอาจจะคิดว่านะคะสิ่งที่ท่านทำมันน่าจะได้เงินมากกว่านี้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันขยายด้วยราชินีพระจันทร์แล้วก็ราชาไม้เท้าแล้วก็สองไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องการงานนะคะ การเงินการงานถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไปด้วยกันนะคะผิดหวังเสียใจทำมากแค่ไหนก็ยังได้เท่าเดิมท่านจะรู้สึกแบบนี้รู้สึกเบื่อนะคะต่อมานะคะไพ่ต่อมาบอกว่าท่านอาจจะได้เงินลับๆเงินจากความเสน่หาเงินจากความรักนะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนยื่นมือให้เป็นเงินใต้โต๊ะเงินแป๊ะเจี๊ยะเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สองใบสุดท้ายนะคะท่านอาจจะได้รับข่าวดีจากคนทางไกลคนทางไกลนำเงินมาให้นำสิ่งดีๆมาแก้ปัญหาชีวิตให้ท่านนะคะคือใบแรกบอกว่าท่านมีปัญหาทางด้านการเงินนะคะโดยเฉพาะท่านคิดว่างานกับเงินไม่ไปด้วยกันแต่ว่านะคะท่านยังมีคน ช่วยเหลือนะคะเป็นคนทางไกล ส่งเงินมาช่วยเหลือเวลาท่านมีปัญหามีอุปสรรคช่วงแรกอาจจะไม่ดีแต่ระยะหลังจะค่อยปรับดีขึ้นดีขึ้นนะคะท่านจะต้องขยันทำงานมากขึ้นราชาไม้เท้าคือการทำงานท่านจะต้องขยันมากขึ้นทำงานให้มากขึ้นแล้วการเงินของท่านจะเป็นไปตามที่ท่านต้องการแต่ตอนนี้ท่านรู้สึกว่างานเงินไม่ไปด้วยกันถ้าหากว่าท่านไปหางานใหม่นะคะหางานใหม่หรือว่าทำธุรกิจตัวใหม่ท่านต้องเพิ่มความขยันเพิ่มการโปรโมทเพิ่มการโฆษณานะคะเพื่อให้เงินกับงานมันสัมพันธ์กันค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะพลังงานใบแรกค่ะขึ้นหนึ่งเหรียญค่ะหนึ่งเหรียญนี้ถือว่าเป็นพลังงานดีๆทางด้านความรักนะคะ ใบต่อมาค่ะเด็กถือถ้วย ใบต่อมาเจ็ดเหรียญค่ะพลังงานทางด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นแบบเด็กๆอยู่นะคะก็รักกันจีบกันนั่นแหละนะคะแต่ว่าสิ่งที่หวังว่าจะเป็นไปถึงขั้นเป็นแฟนกันอะไรยังไงช่วงนี้ยังไม่มีไพ่บอกแบบนั้นนะคะแต่ว่ามีไพ่บอกว่ามีคนเข้ามาหามีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาพูดมาคุยนะคะแล้วก็ยังเป็นลักษณะรอนะคะรอว่าการพูดการคุยกันครั้งนี้จะสามารถสานสัมพันธ์ต่อเป็นคนรักกันได้ไหมนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเข้ามายังคุยกันแบบหมาหยอกไก่อยู่ยังเป็นแบบเล่นๆอยู่นะคะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนแปดดาบค่ะ หกไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้าค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะใบแรกแปดดาบค่ะแปดดาบนี้มีเรื่องทะเลาะมืดแปดด้านไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะมีอะไรก็ไม่คุยกันด้วยนะคะเพราะว่าปิดหูปิดตานะคะเหมือนกับว่ารอรับฟังข่าวจากคนนั้นคนนี้พูดมาคนนั้นให้ข่าวมาว่าอย่างนี้คนรักเราไปจีบใครไปกับใครเห็นอยู่ตรงไหนนี่มีคนนำเรื่องมาเล่าให้ฟังแต่ท่านก็เหมือนกับว่า รับฟังอย่างเดียวนะคะแต่ตาปิดนะปิดหูปิดตาก็คือ ไม่ยอมถามกันไม่ยอมคุยกันว่าที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรนะคะมีแต่ว่าได้ยินแต่คนพูดได้ยินแต่คนพูด แล้วก็หกไม้เท้านะคะหกไม้เท้านี้อาจจะมีโอกาสว่าจะเดินจากกันนะทำไมเพราะว่าใบต่อมามันเป็นสามไม้เท้าคือการหันหลังอาจารย์จับเพิ่มนะคะสรุปแล้วจะเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนท่านอาจจะมีช่วงใดช่วงหนึ่งในช่วงนี้นะ อ่าสิบหกนะคะสิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยท่านอาจจะทะเลาะกันเดินจากกันเพราะว่ามีเรื่องไม่ดีเข้ามาเยอะแยะที่ท่านคือมีแต่รับฟังรับฟังแล้วก็ทะเลาะกันแต่ท่านจะหันกลับมาหากันนะคะเลิกกันไปแล้วแต่จะหันกลับมาหากันเพราะว่าใบสุดท้ายอาจารย์ลองเสี่ยงดวงว่าจะเป็นอย่างไรจะหันหลังไปเลยหรือว่าจะกลับมามันขึ้นหนึ่งถ้วยก็คือจะกลับมาหากันค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Strength ใบที่สอง สองถ้วยค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ เป็นเก้าไม้เท้าค่ะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะความรักรักใคร่กันดีผูกพันกันดีนะคะแต่ว่าก็อยากจะ แนะนำสักนิดนะคะถ้าหากว่าท่านเป็นท่านหญิงดูดวงกับอาจารย์ตอนนี้นะดูไพ่กับอาจารย์ตอนนี้นะคะท่านต้องปล่อยวางนิดนึงนะคะท่านมีความเก่งมีความกล้ามีความเป็นผู้นำสูงนะคะท่านก็ลองปล่อยปล่อยเขาบ้างนะคะบางครั้งผู้ชายก็อาจจะอยาก มีความเป็นส่วนตัวหรืออยากจะแสดง power อยากมีความเป็นผู้นำนะคะอาจารย์อยากแนะนำว่าให้เดินไปคู่ๆกันนะคะเดินไปพร้อมกันเดินไปคู่กันจะมีความสุขนะคะเหมือนกับว่าท่านหญิงนี่จะมีอำนาจมากกว่าสามารถควบคุมหลายๆอย่างได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหากับความรักนะคะเพียงแต่ว่าอาจารย์ก็อยากแนะนำว่าถ้าเป็นสองถ้วยก็คือต่างฝ่ายต่างยื่นความรักให้กันเดินไปพร้อมๆกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้เกียรติกันมีอะไรคุยกันนั้นน่าจะโอเคน่าจะสวยงามนะคะใบสุดท้ายเป็นเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าก็คือยังรอคอยกันอยู่ค่ะถ้าหากว่าท่านยังไม่แต่งงานนะคะช่วงนี้ก็ยังรอคอยกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะไพ่แต่งงานยังไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้เพราะว่ามีไพ่สองถ้วยส่วนท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะความรักช่วงนี้มีความสุขดีค่ะลูกหลานบริวารว่านอนสอนง่ายนะคะครอบครัวอบอุ่นค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะพลังงานใบแรกค่ะขึ้น แปดไม้เท้านะคะโชคลาภนะคะถ้าท่านมีปัญหาทางด้านการงานออกงานย้ายงานเปลี่ยนงานตกงานนะคะบริษัทยุบโรงงานยุบนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะแต่อย่าลืมว่าต้องสมัครหลายๆที่ไว้ด้วยเพราะว่าอาจจากพื้นดวงทางด้านการงานไม่ค่อยดีค่ะ ต่อไปโชคลาภเรื่องอะไรบ้างคะเจ็ดถ้วยค่ะมีเสียงโชคเสียงดวงนะคะอย่าเสียงเยอะแต่ว่ามีนะ สุดท้าย หกเหรียญค่ะหกเหรียญมีโชคมีลาภนะคะท่านจะมีคนดูแลมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูถือว่าดีนะคะการที่มีคนรักมีคนคอยช่วยเหลือนี่เป็นบุญเป็นวาสนานะคะคนเรานะคะไม่ใช่ว่าใครก็จะพอใจหรือว่าชอบกับการกระทำของเราแต่ดวงของท่านชาววันอังคารตอนนี้นะคะโชคดีค่ะไปไหนใครก็รักไปขอความช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะถือว่ามีโชคมีลาภค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านสุขภาพ The World ค่ะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ราชินีถ้วยค่ะแข็งแรงนะคะ สุดท้ายค่ะสิบไม้เท้าถ้าจะมีก็ปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวนะคะปวดขานี่แหละนะคะอ่าก็คือจากลักษณะหน้าไพ่นะคะตั้งแต่คอ มาถึงขาหลังเอวนะคะจะปวดนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าสุขภาพดีไม่มีผ่าตัดใหญ่ไม่มีอะไรรุนแรงนะคะไม่มีอุบัติเหตุค่ะ อาจารย์จบการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปแล้วนะคะขอเอาไพ่กองนี้ออกไปก่อนค่ะ ต่อไปมาดูเลขนำโชคนะคะเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ ใบแรกค่ะ เลขหนึ่งกับเลขเก้านะคะเป็นพลังงานดีมากเลยนะคะเดอะซันค่ะเลขหนึ่งกับเลขเก้าพลังงานใบต่อไปค่ะเลขสองนะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะเลขหนึ่งเลขเก้าแล้วก็เลขสองค่ะสุดท้ายเป็นเลขอะไร The World นะคะเป็นเลขสองกับเลขหนึ่งค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะเลขหนึ่งเลขเก้าเลขสองแล้วก็เลขหนึ่งค่ะเป็นเลขดีๆสำหรับท่านนะคะจะใช้เป็นวันสำหรับการเดินทางหรือว่าเป็นเลขโทรศัพท์เลขอะไรก็ได้นะคะเป็นเลขท้ายค่ะ ต่อไปมาดูนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะแนะนำชาววันอังคารว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ออราเคิลนะคะ แนะนำชาววันอังคารไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ expansion นะคะ expansion นี้เป็นการขยายตัวนะคะ การทำอะไรที่รวดเร็วเกินไป ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ อย่างเช่นอาจจะขยายธุรกิจตอนนี้นะคะ ก็อย่าทำให้มันใหญ่เกินไป อย่าทำให้เกินกำลังตัวเอง โอกาสที่จะล้มมีเยอะนะคะ หรือไม่ก็นะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านหน้าที่การงาน ทุกอย่างให้ค่อยเป็นค่อยไป ศึกษาดีๆ ให้เข้าใจถ่องแท้ก่อนนะคะ เพราะว่าการขยายตัวอะไรก็ตามที่เราทำรวดเร็วเกินไป หรือว่าเกินกำลังของเรา โอกาสที่จะผิดพลาดก็มีเยอะ โอกาสที่จะล้มเหลวก็มีเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะ จากหน้าไพ่ใบนี้ แต่ว่านะคะ เรามีโอกาสที่จะสำเร็จไหม มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่าให้ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆขยับขยาย อย่าทำอะไรที่รวดเร็วเกินไปค่ะ ใบต่อไปนะคะ Quest นะคะ Quest คือการร้องขอนะคะ ไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่าไปร้องขออะไรเลยนะคะ การจะทำอะไรให้มาจากตัวเรา ให้มาจากความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวเราเอง แม้ว่าพื้นดวงของท่านจะว่าท่านเป็นคนดวงดี มีคนดูแล มีคนช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู แต่ว่านะคะ สิ่งต่างๆจะสำเร็จได้เกิดจากการกระทำของท่านเองนะคะ คนอื่นอาจจะเป็นแค่ให้คำแนะนำดูแลช่วยเหลือนะคะ แต่อย่าไปร้องขอว่าเราอยากได้ ผลสำเร็จตรงนี้แหละ อย่างเช่นเราย้ายงานนะคะ เราอยากเปลี่ยนตำแหน่ง เราไปขอเขาให้เขาให้ตำแหน่งดีๆกับเราตรงนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าเราไปบอกว่านะคะ เราทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ เราอยากขยายผลงาน อยากทำผลงาน อยากทำอะไรเนี่ย ช่วยแนะนำเราหน่อยนี่ อันนั้นจะได้นะคะ หรือว่าถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ท่านอยากจะขยาย อยากจะลงทุนนะคะ ท่านไปขอคำแนะนำจากเขาท่านจะได้ แต่ถ้าไปขอเป็นว่ามาช่วยทำให้มันสำเร็จหน่อย ให้เงินสักก้อนหน่อย อันนี้จะเป็นไปไม่ได้นะคะ ให้เชื่อมั่นศรัทธากับตัวเองค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ impatient นะคะ impatient นี่เป็นการอดทนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยความเพียรพยายาม ความมานะอดทน ความหวังมันอยู่ไกลนะคะ เนี่ยกว่าจะไต่บันไดไปแต่ละขั้นแล้วกว่าจะยื่นถึงสิ่งที่มุ่งหวังมันไกล แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ท่านมีความอดทน มีความมุมานะ มีความเพียรพยายามพอ ความสำเร็จนั้นมันก็จะอยู่แค่เอื้อม ท่านสามารถเอื้อมมือถึง ท่านสามารถจับต้องได้นะคะไพ่จะแนะนำชาววันอังคารอยู่อย่างประมาณนี้นะคะ ให้ขยันอดทน เชื่อมั่นศรัทธากับตัวเอง และถ้าจะทำอะไรให้ค่อยทำ อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์ดวงสำหรับชาววันอังคารระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะและถ้าหากว่ามีท่านใดสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ทักเฟซทักไลน์อาจารย์เข้ามาได้ค่ะก่อนจะจากกันนะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ